สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้สมัครงานที่เคยไปทำงานต่างประเทศมาแล้ว
มาจากอำเภอหล่มเก่าครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเคยไปประเทศเกาหลีใต้ครับ ไปทำเกี่ยวกับ ที่พันสายไฟอย่างนี้ประมาณ3 ปีครับรายได้ดีครับ ต่อเดือนก็เดือนละประมาณ 45,000 ถึง 50,000 เดือนนานๆครั้งกว่าจะได้โอทีมาครั้งหนึ่งได้ประมาณ 70,000 60,000เนี่ยฮะเวลาเข้างานก็เข้างานประมาณ 7:15 เลิก 4 โมงเย็นเขาคุ้มครองดีฮะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ทางนายจ้างเขาดูแลเรา ถ้าสอบผ่านเขาก็จะแจ้งหนังสือมาให้เราเตรียมเอกสารแล้วก็ว่าต้องการงานอะไรอย่างนี้ ต้องตรวจโรคแล้วก็ดูพาสปอร์ตเราว่าหมดหรือไม่หมดเราก็ต้องต่อให้มันครบไปก็จะได้ไม่ยุ่งยากนะถ้าตรวจโรคไม่ผ่านนี่ก็คือเราก็โอกาสไปก็น้อยมากครับ มีเรียนครับตอนนั้นคือมีเรียนอยู่เรียนอบรมประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเกี่ยวกับด้าน การเป็นอยู่ให้เรารู้ว่าผู้ใหญ่เราต้องทำยังไง คนเดียวกันต้องทำยังไง ให้เรารู้แล้วเรารู้จักปรับตัวเองให้มันเข้ากับคนของเขาครับน้องๆหรือว่าพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากไปทำงานเกาหลีตามที่รัฐเขาส่งนะครับ ก็สมัครหรือว่าเรียนหนังสือไปก็ได้ครับ อย่าหนีไปกลายเป็นผีเลยครับ